อันดับแรกนะครับ สวัสดีท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เอ่อดีใจมาก วันนี้มีโอกาสได้มาแพร่กษาจริงๆโหนเองเนี่ยเป็นลูกหลานของชาวสมุทรปราการอยู่แล้วนะครับ ที่มาในวันนี้นะครับ เอ่อ วันนี้มีลอยกระทงด้านซ้ายนะครับ งานลอยกระทงใครยังไม่ได้ลอยกระทงบ้าง ไม่มีคู่หรือเปล่า รอลอยกับโหนใช่ไหม เอางี้เดี๋ยวเราประมูลกันนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวพวงมาลัยนะครับ ใครให้เยอะสุดเนี่ย เดี๋ยวเราไปลอยกระทงด้วยกันโอเคไหม ถูกไหมพวงมาลัยพวงมาลัยเท่าไหร่นะครับ ห้าร้อย สีเป็นเราหลายสีห้าร้อยอ๋อนึกว่าพวงละห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเราร้องเพลงกันนะครับ โอเค มีใครดูละครผมบ้างนะครับ ใครเป็นแฟนละครส่งเสียงหน่อยครับ น่ารักมาก น่ารักมาก ขอบคุณแม่ไฟด้วยมา หลายท่านเลยนะครับ ตรงนี้จะเบียดไหมครับ ขยับเข้ามาได้นะครับ อ่า ตอนมุงกันเยอะๆระวังกระเป๋าตังค์หายด้วยนะครับตรงนั้น อือฮึโหนมีเพลงเพลงหนึ่งอยากจะร้องให้ทุกคนฟังนะครับ เป็น เพลงที่โหนแต่งเองนะครับ ชื่อเพลงว่าเรียกว่ารัก นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพลงนี้ครับผม ฉันรู้ดี เราต่างมีอะไร ปิดกั้น เอาไว้ ให้รักนั้นเป็นไป ไม่ได้ ระหว่างเราสอง คน